ครับ สวัสดีครับ OHM Toy Channel นะครับ วันนี้มารีวิว Metal Gear นะครับ งาน Hot Toy มาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นงาน Exclusive นะครับ เป็นตัวที่ อ่าทำมาเป็นสีแดงนะฮะ กล่องเลยเป็นสีแดงนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวต้นฉบับนะครับ สีสันก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อ่าข้อเสียของพวกนี้ก็คือว่า อ่ามาหลายปีแล้วนะ <laughs> ก็เก็บตัวพิเศษไปเลยนะฮะ สีพิเศษไปเลยจะ อยู่ได้นานกว่านะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ครับ ตอนนี้ลืมบอกไปนะฮะ ได้มาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ ขอเริ่มจากกล่องก่อนเลยดีกว่า กล่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าของหุ่นนะฮะที่สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ก็ข้างบนนะครับก็เป็น Metal Gear นะครับ ข้างๆนะครับ ก็เป็นตัวตัวต่อจากลายด้านหน้านะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ผู้จัดทำนะรายการผู้จัดทำต่างๆนะครับ แล้วก็รูปหน้า Metal Gear ครึ่งหนึ่ง ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ไม่ได้เพ้นอะไรหวือหวานะ แต่ว่ามี ในส่วนของตัวที่ มีรอยเป็นเหมือนกระดาษทรายนะฮะ แต่ผมว่ากล่องมันก็เฉยๆนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของข้างในนะครับ ตัวนี้เปิดหน้าต่างได้นะฮะ ในส่วนของข้างในนะฮะ เปิด window ออกมานะครับ ก็ตัวหุ่นยืนตะง่าเลย นะครับ เขาบอกว่าสูงประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม เซนนะครับ ก็เท่ากับ งานของ Marvel เลยนะครับ พวกกัปตันนะครับ พวก Iron Man ต่างๆนะครับ ก็ขนาดสเกล ใกล้เคียงกันเลย ยืนหล่อๆกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ครับ เปิดออกมาก็ตัวหุ่นยืนเด่นตะง่าเลยนะครับ ช่องนี้ชอบรีวิวแนวตั้งนะฮะ <laughs> นะครับ ไม่ค่อยกลัวหุ่นหลินเท่าไหร่นะ ยิ่งไม่ใช่ ตัว ไดแคสนี่ไม่ห่วงเลย <laughs> นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ยังคงสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ ตัว Exclusive ก็จะมีมีดดาบสีแดงนะครับ มาให้นะฮะ สวยงามทีเดียว เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดู ของแถมนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ครับ ขอเริ่มจากของแถมนะครับ ก็จะมีในส่วนของขาตั้งนะครับ สวยงามทีเดียวนะฮะ เป็นภาษา ญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้เขียน Metal Gear นะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรหวือหวานะครับ ก็โอเคนะ ครับ อันต่อมานะครับ ก็เป็นในส่วนของเท้าก่อนแล้ว นี่เท้าที่ใส่ดาบได้นะ นี่ ช่องดาบเนี่ยนะ มีท่าใช้ใช้เท้า หยิบดาบด้วยนะครับ ตอนแรกที่ยังไม่ได้สนใจเนี่ยผมงงว่าเอ๊ะทำไมแถมมาข้างเดียว อ๋อ มันเป็นเท้าสำหรับใส่ดาบนะครับ อะไรต่อปืนนะฮะ นี่ ปืนนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เพ้นมาก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะแต่สมจริงนะสมจริงดี นะครับอันต่อไปนะครับดาบนี่ดาบนะครับ ดาบแดงนะครับ เหมือนดาบเลเซอร์เลยนะครับแล้วก็ปอกดาบนะครับปอกดาบเป็นแบบปืน นี่ นะครับสวยงามทีเดียวเลยนะมีเป็นแบบปืนได้ด้วย นะครับ ครับในส่วนของดาบนะครับ original นะครับก็สวยเลยนะครับเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติก บางๆนะฮะไม่หนาเท่าไหร่นะ ก็ต้องระวังหักนะ <laughs> ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ปอกดาบนะครับ ปอกดาบ นะครับ ก็สวยงามเลยเดี๋ยวลองใส่ดูนี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของขานะฮะ อ่าขาตั้ง <laughs> ขาตั้งติดดาบเนี่ย ก็คือเอาไปเสียบนะฮะในส่วนของอ่า กับเอวเนาะกับเอวไว้ด้านหลังด้านข้างก็ได้นะฮะในส่วนนี้นะครับ สามารถงอได้หลาย หลายพับเลยหลายจุดเลยนะครับ เวลางอก็ระวังนิดนึงนะกลัวมันหัก <laughs> ในส่วนนี้นะครับ อ่าอาวุธนะครับก็จะเหลือสุดท้ายก็จะเป็นมีดสั้นนะครับมีดพกมีดอิโต้ <laughs> มีดปอกผลไม้นะฮะ เหมือนจริงมากเลยนะครับแต่มีริ้วรอยหน่อยนะ นะครับแต่ทำไม่ไม่ค่อยเนียนนะผมลองดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะครับตัวนี้ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นหน้ากากนะฮะ หน้ากากทำสวยมากดูนะ โอ้ทำมาดีทำมาเนียบมากเลยนะครับ ชอบเลย ข้างในไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ข้างข้างนอกนี่โอ้โหสวยเลย เพ้นมาหวือหวามากแล้วก็ อ่า หน้ากากครอบด้านข้าง นี่ด้านข้างของของหัวนะ นะครับหนึ่งคู่ แล้วก็หน้าอกนะฮะ หน้าอกตัวนี้ก็คือว่าเอา นะครับไว้เปลี่ยนเนาะ ไว้เปลี่ยนในโหมดต่อสู้นะฮะ นะครับ เปลี่ยนตรงจุดเนี้ย นะครับจุดหน้าอกตรงตรงเนี้ยครับ อะไรอีก อ่าบอลจอยนะครับบอลจอยหนึ่งคู่ที่ข้อมือนะฮะกันหักนะครับผมเห็นว่ามันก็บางจริงๆนะมันไม่ได้ว่า อ่าหนาเลยนะบอลจอยอ่ะนะครับ เสียวหักเหมือนกันตัวนี้เพ้นมาโอเคเลยนะครับ สีสวยเลยนะครับแล้วก็มีเล็บด้วย <laughs> นะปึ๊อ่ามือจับ จับดาบเนาะจับดาบ จับดาบจับปืนนะฮะตัวเนี้ย นะครับ สวยเลยหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มือกำนะฮะ มือกำหมัดนี่ หนึ่งคู่นะฮะอาจจะมองเห็นยากหน่อย นะครับ มือกำหมัดหนึ่งคู่นะครับสวยงาม ผมว่าคล้ายๆมือ Predator เลยนะเนี่ยพอมองจาก ตรงนี้นะฮะอ่า นะครับ อ่าแล้วก็มือกำกำมีดนะฮะ นะครับให้มา ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายคู่มือนะครับคู่มือก็ควรเปิดอ่านทุกครั้งนะฮะ นะครับเปิดไปแล้วนะฮะ ใส่คืนเรียบร้อยนะครับ คู่มือนี่ควรอ่านนะฮะเดี๋ยวหุ่นพังหุ่นหักมานี่ ก็จะเสียดาย <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงของหุ่นกันครับว่าจะสูงขนาดเท่าไหร่ หุ่นสูงอยู่ที่สามสิบสามเซนนะฮะ นับจากยอดผมเลย การแขนกลางขาผมให้ ยี่สิบเซนนะครับตัวนี้ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยเดี๋ยวมาดู รายละเอียดของหุ่นกันใกล้ๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับยกมาใกล้ๆเลย หุ่นนะครับก็โอ้โหสวยเลย อุ้ยหน้าเหมือนในเกมเลยนะผมว่า คุ้มอ่ะเหมือนในเกมเลย มาตอนแรกๆนี่เป็นหมื่นเลยนะฮะ ตอนนี้นี่ราคาตกสุดๆแล้วนะครับ ขนาดตัว Exclusive นะ ตัวธรรมดานี่ถูกกว่านี้ฮะเหลือ ห้าพัน กว่าบาท <laughs> นะครับ สี่พัน กว่าก็มีแต่ว่าอย่างที่เคยรีวิวไปแขนหัก นะแขนปี นี่ดูเกาะดิครับ เกาะสวยงามเลยนะครับ สีแดงนี่แบบ สีเหมือนรถอ่ามาสด้าเลยนะ สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ายางนะฮะ อ่าเดี๋ยวค่อยปรับนะฮะในส่วนของการขยับแข้งขยับขาเอาดูตัวหุ่นก่อน นะครับดู สวยสมจริงหุ่นไม่หนักเท่าไหร่นะรีวิวไปก็สบายสบาย ฮะ ดูขา รายละเอียดของขานะฮะ เหมือนกล้ามเนื้อคนเนาะเหมือนไซไอ้กล้ามเนื้อแบบ อ่าไซบอร์ก ไซบอร์กสมจริงอะนะครับ กล้ามเนื้อนะฮะ ตรงไหนอีกนะครับ นี่ นี่ด้านก้นนะฮะ ด้านหลังนะครับ ผมว่าด้านหลังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วแต่คนชอบ นะครับด้านหลังกับด้านแขนหรือมันเป็นกับเกมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมนี่โอ้โหผมชอบมากเลย ยุบยับมากเลยนะฮะเป็นชั้นๆนะฮะ สวยจริงๆนะครับด้านข้าง สวยมากนะครับ น่าเก็บน่าสะสม ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขากันเริ่มจากหัวกันเลยฮะ หัวหมุนได้รอบ หมุนได้รอบ หงายขึ้นหงายลงได้นะฮะก้มหน้า นะครับแขนล่ะ แขนมีติดนะฮะ หมุนได้ไหมหมุนได้รอบแล้วฮะ หมุนได้รอบเลยนะครับ ข้อมือล่ะ นี่เป็นแบบตัว ทอนะฮะ คล้ายๆกัน หรือคล้ายๆทานอส นะครับเป็นยางนุ่มๆเนี่ยยางนุ่มๆนะ ก็ทำมาคือนะผมว่าโอเคเลย มือล่ะหมุนได้รอบอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนได้ นะครับ อ่ะเอวยืดได้นะ ที่อย่างที่บอกไปเนาะมันตึงนะ ยืดได้ก็ระวังหลุดนะ หลุดก็ปะกาวได้ <laughs> นะครับเพราะอายุมันเยอะแล้วนะครับก้มได้นี่ นะครับ เอ็นได้เอ็นหลังได้ นะครับ อ่ะ ในส่วนของหน้าอกล่ะก็อันนี้ได้นะฮะ ก้มได้เงยได้แล้วก็หมุนได้เนาะ หมุนได้นะครับ นี่แต่ว่าติดตรงนี้ติดเอ็นตรงนี้นะฮะ ขาล่ะ ยกหลบได้ไหมอ่าตรงนี้ยกหลบได้ เอาแขนหลบก่อนนะ นี่ ยกได้สบายเลยนะครับ พับได้ไหม double joint นะ ขาตรงนี้นะหมุนได้ หมุนได้รอบ ยกได้นะ แต่ตรงนี้พับไม่ได้นะ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับมันดึงได้นะ ดูนะฮะ นี่ ดึงได้นะครับ ยกได้อีกนะครับ นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ท่าเตะเนาะที่เสียบกับดาบได้นะครับ นี่นะยกออกมาก็จะเป็นสเต็ปที่โผล่ออกมาตรงนี้นะฮะ อ่า นะครับก็สวยงามดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองประกอบในส่วนของ part หัวกันก่อน นะครับ part หัวนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ จะมีเขี้ยวล็อกนะด้านข้างนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะ สวยงามเลยนะครับ แต่คนก็ไม่ค่อยชอบใส่กันนะเพราะว่ามันต่ำไปนะผมว่ามันน่าจะสูงประมาณนี้นะฮะ มันต่ำไปเพื่อปิดหน้านั่นแหละผมเข้าใจอยู่นะ แต่คนส่วนมากเขาจะใส่ด้านข้างมากกว่านะครับ ที่เห็นโชว์นะในส่วนของสเต็ปต่างๆนะครับใส่ตัวเนี่ยฮะ ด้านข้างนะครับจะมีจะมีรูนะตรงจุดนี้นะ เสียบเข้าไปนะครับ รูด้านข้างนะครับเสียบเข้าไปที่ด้านข้างหุ่นนะทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเสียบเข้าไปดูว่าจะสวยแค่ไหน นะฮะ บางคนก็ติดแบบสองด้านเลยนะฮะ ติดสามอันอ่าสองอันเลยนะครับในส่วนของไอตัว อ่า ด้านหน้าด้วยนะ เนี่ยนะครับอาจจะใส่ยากนิดนึงนะฮะถ้าอยู่หน้ากล้อง นะครับ อืม อ่าเรียบร้อยเนี่ย เนี่ยมันจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการเปลี่ยนตรงนี้ดู นะครับเวลาเงี้ยก็ประคองนิดนึงนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยชอบกันนะฮะเพราะว่าอ่า ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เขาก็จะใช้แบบปีกใหญ่มากกว่าปีกปีกใหญ่อย่างเงี้ยดีมากกว่าตัวแบบเล็กๆเนี่ยฮะ เล็กๆมัน นะครับมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ปีกใหญ่สวยกว่านะครับในส่วนนี้เนี่ยปีกใหญ่ๆ นะครับมาบังหน้าอกสวยกว่า นะครับ ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนจับมือถือดาบถือปืนกันดูว่าเป็นยังไงครับ ครับจากที่ลองใส่ดาบนะครับถือปืนนะครับแล้วก็ใส่ด้านหน้านะ โอ้โหสวยเลยนะครับ เป็นอะไรที่ครบสูตรเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของ อ่าใกล้ๆกันดูครับว่า จะเป็นอย่างไรครับ ครับรายละเอียดใกล้ๆนะครับสวยงามเลยนะฮะ ดูสีแดงแบบเด่นเป็นตะงาเลยนะครับถ้าเทียบกับสี original แล้วนะฮะ ตัวนี้กินขาดเลยนะครับ ด้านหลังของสีผมนะครับสวยงามมากนะฮะ เป็นชั้นๆนะเขาทำออกแบบเป็นชั้นๆนะครับ ปอกดาบก็โอเคเลยนะครับ ทำได้ลงตัวเลยนะฮะ ทั้งขาทั้ง ในส่วนของ กล้ามเนื้อนะครับแบบไซบอร์กนี่ผมว่าโอเคเลยสวยงามจริงนะครับ แนะนำให้เก็บให้สะสมได้นะครับ <laughs> ครับก็ลองยืนเทียบกับ เพ อาร์ ไค เค โอ นะครับ ไรเดนนะครับตัวสี original นะครับสีต้นฉบับนะครับก็ สวยทั้งคู่นะ นะครับสวยทั้งคู่ที่เลือกเก็บตัวนี้นะครับเพราะว่ามีตัวนี้แล้วนะครับแล้วสีที่ผมไปเห็นใน อ่ารีวิวหรือใน Hot Toys ต่างๆเนี่ยผมว่าสีมันไม่เด่นเท่าตัวแดงนะครับตัวแดงสีเด่นกว่านะครับก็ แนะนำนะครับถ้าใครจะเก็บก็เก็บตัวแดงนะหรือว่าชอบ original ยังไม่มีก็ original ไปเลย นะครับ สวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่า Exclusive ก็ไม่ต่างกันเลยครับมีดาบนะมีมีดาบมา ให้นะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรเยอะเลยนะครับดาบแดงนะครับ ก็ลองดูนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ชอบไรเดนนะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า